สวัสดีคุณผู้ชมทาง MJU Channel และคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ครับ ช่วงนี้รายการโต๊ะข่าวคุยเพลินกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พูดคุยกับอธิการบดีนะครับในประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลากหลายประเด็นที่น่าสนใจด้วยกันครับ ในช่วงนี้ครับพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จำเนียร ยศราช อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน ผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับสำหรับในรายการโต๊ะข่าวคุยเพลินประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะพูดถึงหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับเล่าถึงภารกิจของอธิการบดีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งงานพิธีอัญเชิญพระเจ้าศิลานาคน้อยเทพสถานิมิตรรวมถึงท่านก็ยังเดินทางให้กำลังใจการตกแต่งรถกระทงใหญ่ของนักศึกษานะครับแล้วก็ผลสรุปของการทบทวนนโยบายรีทรีตของการพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปีที่ผ่านมาด้วยนอกจากนั้นท่านก็จะได้เล่าถึงภารกิจอธิการบดีที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ
ครับก็ ที่ผ่านมาสัก สองอาทิตย์เนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่ข่าวอันหนึ่งที่ชาวแม่โจ้เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมได้รับรู้ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการอัญเชิญนะพระเจ้าศิลานาคน้อยเทพสถานิมิตนะฮะชื่ออาจจะ เรียกยากนิดนึงนะฮะนอกจากคนที่จะ คุ้นเคยจริงๆถ้าพูดถึงตามชื่อนะฮะพระเจ้าศิลาศิลาก็แปลว่าหินนะฮะเพราะว่าองค์พระนี่สร้างจากจากหินทราย นะจากจังหวัดนครราชสีมา นาคน้อยก็หมายถึงเป็นเป็นปางพระนาคพระนาคปลก นะเทพสถานิมิตเนี่ย ที่จริงพระองค์นี้เนี่ยเกิดจากการที่นักศึกษาหลักสูตรภูมิสังคมอย่างยั่งยืนนะและศิษย์เก่าเขาร่วมกันฮะ เขาก็บอกว่าได้เกิดคล้ายๆว่าเป็นลักษณะของการนิมิตนะฮะโดยมีพระสงฆ์เนี่ยซึ่ง เป็นศิษย์เก่านะครับในหลักสูตรดังกล่าวด้วยเนี่ย บอกว่าเป็นเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นเทพศรัทธาแล้วก็นิมิตขึ้นมานะก็อยากจะ นำเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลนะครับมาประดิษฐานไว้ที่แม่โจ้ ที่จริงเรื่องนี้เรื่องยาวนิดหนึ่งนะครับผมอ่านดูประวัติ คร่าวๆนี่ก็เรื่องนี้ เป็นประวัติมาตั้ง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ปีนะโยงใยอยู่กับเรื่องของ ทางล้านนาเรานะโดยเฉพาะที่จังหวัดลำปาง ถ้าจังหวัดลำปางนี่จะมีเขาเรียกว่าวัดพระธาตุหลวงใช่ไหมฮะพระเจ้าศิลานาคน้อยองค์องค์จริงนี่จะจะประดิษฐานอยู่ที่นั่น แล้วก็มาโยงใยเกี่ยวกับเรื่องจังหวัดลำพูนตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีนะพระพระเจ้าอนันตยศมหาตยศนะฮะซึ่งสมัยตั้งแต่ละโวครับที่พระองค์ท่านมาครองเมืองหริภุญชัย และเสร็จแล้วก็ มีการพระราชทานพระศิลานาคน้อยนี่ นั่นก็หมายถึงว่าตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปี มาแล้วนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดลำพูนหรือว่าหริภุญชัยเนี่ยกับจังหวัดลำปางก็เกี่ยวข้องกันนะเพราะว่าเป็นเป็นเมืองพี่เมืองน้องนะครับปกครองร่วมกันอยู่ ทีนี้ในส่วนของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ย ถ้าเป็นพระนาคปรกเนี่ยเราก็เรียนกันตามตรงนะคือพระประจำวันเสาร์ นะคิดว่าเป็นเป็นวันประจำวันประสูติของของสมเด็จพระเทพ นะขององค์พระเทพท่านด้วย ก็คงจะมีความคิดที่เชื่อมโยงกันนะเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จมาแม่โจ้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาในปีนี้นะครับก็มีหลากหลายหลายเรื่องนะที่ ที่นับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นบุญนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็น มงคลกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะกลุ่มศิษย์เก่านะโดยเฉพาะนักศึกษาและศิษย์เก่าที่อยู่ทางหลักสูตรมิตรสังคมเขาก็รวมกันและคิดกันขึ้นมานะฮะได้นำพระเจ้าศิลานาคน้อยนะครับทูลเกล้าถวายต่อองค์พระเทพท่าน และท่านก็ได้พระราชทานคืนให้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อมานำมาประดิษฐานไว้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสิริมงคลนะครับ พระองค์นี้เนี่ยดังที่ผมได้กล่าวนะครับสร้างจากศิลาหรือหินทราย นะจากจังหวัด นครราชสีมา ก็คงจะสร้างกันมานานพอสมควรนะครับเสร็จแล้วก็ อัญเชิญมาประทับไว้ที่จังหวัดลำปางตั้งแต่วันที่ห้านะครับวันที่ห้าถึงวันที่สิบสอง เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาก็มีพิธีสมโภช นะฮะเจ็ดวันเจ็ดคืนกันที่นั่นซึ่งผมเองก็ไปร่วมฮะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้บริหารของจังหวัดลำปางประชาชนมาร่วมกันมากมายพอสมควรนะครับ และเสร็จแล้ววันที่สิบสองพฤศจิกาเราก็ได้อัญเชิญนะครับมาประดิษฐานที่แม่โจ้ก็มีการเขาเรียกอบรมสมโภชอบรมก็คือหมายถึงว่ามีมีพิธีพุทธาภิเษก โดยพระเกจิอาจารย์นะครับแล้วก็มี ขบวนต้อนรับใหญ่โตนะซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ก็คงจะเห็นภาพในวันนั้น นะครับมีพิธี ในตอนกลางคืนด้วยนะครับทุกอย่างก็เสร็จไปด้วยดีครับพระเจ้าศิลานาคน้อยนี้ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ที่อาคารผมอยากจะเรียกชื่อตอนนี้ยังไม่มีชื่อเป็นทางการนะฮะ เราเรียกว่าอาคารที่ประทับของพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเราสร้างด้วยงบประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วนะใช้เงินอยู่เก้าล้าน เก้าล้านกว่าบาทยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จะใช้งบอีกประมาณห้าล้านแปด นะก็จะเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าศิลานาคน้อยแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นมิ่งมงคลนะครับสิ่งสำคัญนี่ผมเชื่อว่าสิ่งใดที่เป็นมงคลนะฮะเป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของคุณธรรมเนี่ยเราก็ควรจะให้อยู่ใกล้ชิดกับนักศึกษากับบุคลากร เพราะนักศึกษานั้นเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าหากว่าเราห่างเรื่องศาสนาเรื่องคุณดีคุณงามความดีเนี่ยผมเชื่อว่ามนุษย์มันก็จะพัฒนาอย่างไม่ยั่งยืน แล้วก็ไม่มีความสุขนะครับอันนี้คือที่ที่ไปที่มานิดหนึ่ง ทีนี้ก็มีสืบเนื่องนิดหนึ่งฮะ เขาก็มีการหารือกันนะทางพระอภิวิทย์และก็ทางท่านนานวัดลบนางวงพรหมและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ว่าเอ๊ะเราเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยถ้าหากว่าจะมีการขอพระราชทาน ชื่อขององค์พระเนี่ยนะฮะ จะเป็นไปได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นการคิดกันเบื้องต้นนะฮะและน่าจะใช้ชื่อว่าพระเจ้าศิลานาคน้อยพิรุณเทพประธาน เพราะว่าแม่โจ้นั่นคือการเกษตรนะก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับพระพิรุณ นะครับอันนี้ก็ก็ยังไม่ยังไม่เป็นทางการนะฮะพร้อมกับชื่อของ ที่ประดิษฐานขององค์ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเราก็จะได้นำเสนอให้กับกรรมการบริหารพิจารณานะครับในคราวหน้าว่าอาคารจะใช้ชื่อยังไงแล้วก็องค์พระจะจะใช้ชื่ออย่างไรต่อไปนะอันนี้ก็ต้องต้องอาศัยมติผู้บริหารนิด ถ้าพูดถึงกระทงนี่ผมว่าไม่ใช่เฉพาะชาวแม่โจ้นะ ชาวเชียงใหม่ชาวภาคเหนือแม้กระทั่งชาวไทยทั่วๆไปจะเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าแม่โจ้เรานี่ มีความสามารถนะครับในการที่นักศึกษาและครูบาอาจารย์บุคลากรเนี่ยช่วยกันประดับประดานะกระทงเพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เราได้รับถ้วยพระราชทานเนี่ยหลายปีฮะจากเกือบทุกพระองค์นะตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพเนี่ย เราได้ถ้วยพระราชทานมาโดยตลอด จนจนบางครั้งก็มีคำพูดเล่นๆกันนะฮะในชาวเชียงใหม่เองหรือว่าผู้ที่ส่งกระทงเข้าแข่งขันเนี่ยบอกเอ๊ะแม่โจ้เนี่ย งดส่งบ้างได้ไหมอะไรประเภทนี้นะครับหรือไม่ก็ส่งแล้วก็ไม่ต้องประกวดนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผ่านมาในช่วงเป็นนับนับสิบปีที่ผ่านมาครับ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คงจะยิ่งใหญ่อีกนะครับแต่หลายเรื่องนะผมก็ไปคุยกับ ครูบาอาจารย์ที่ออกแบบเจ้าที่ออกแบบนักศึกษาเขาบอกว่า ก็บางอย่างก็ยังยังยังบอกอธิการไม่ได้ <laughs> ก็ถือเป็นความลับด้วยอะไรด้วยนะแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นอยู่ในคุณประโยชน์อยู่หลายเรื่องนะนอกเหนือจากเป็นการรักษาศิลปวัฒนธรรม ของชาวไทยเราเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีงาม สิ่งหนึ่งก็คือแสดงถึงความรู้ความสามารถและความสามัคคีของนักศึกษา และบุคลากร คืนคืนหนึ่งนี่ผมไปสังเกตดูเขาเขาเขาทำงานกันนับได้เป็นร้อยคนนะเป็นร้อยคนนะบางครั้งก็หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเป็นร้อยแล้วแต่ลักษณะงาน นะแสดงถึงความความสามัคคีนะระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องครูบาอาจารย์เขาจะช่วยทำงานกันเป็นเป็นเป็นแผนกแผนกฮะ
ครับ
ผมไปดูเอออันนี้ก็เป็นวิธีบริหารจัดการที่ดีนะอันนี้เป็นแผนกทางด้านตกแต่งทาสีอันนี้เป็นแผนกทางด้านเขาเรียกว่าตัดนะฮะอันนี้เป็นแผนกทางด้านเกี่ยวกับเรื่องขัดอันนี้เป็นแผนกทางด้านโลหะการออกเชื่อมอะไรก็แล้วแต่เขาจะแบ่งกันหลากหลายมากนะครับก็ทำงานกันในช่วงหลังๆนี่เกือบเกือบสองเดือนเนี่ยเกือบทั้งวันทั้งคืน นะโดยเฉพาะทำตอนกลางคืนเนี่ยก็ถึงกันตีสามตีสี่เปลี่ยนกะเปลี่ยนเวรกันไปผมก็ถามเขาเหมือนกันว่าเอ๊ะทำอย่างนี้เนี่ยเอ่อมันมันติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องการลงการเรียนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
นะเขาก็บอกเขาก็จัดบริหารจัดการที่ดีก็คือหมายถึงไม่ให้เสียเรื่องการเรียน แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเรียนก็คือในแม่โจ้เนี่ยครับมันมันมีคณะของเราอยู่ อย่างน้อยสุดก็มีเรื่องทางพืชสวน นะการตกแต่งสวนในแม่โจ้ดังนะครับในในระดับประเทศในระดับนานาชาติมาแล้วนะครับการตกแต่งสวนที่สวยงามเนี่ยอันนั้นก็คือนักศึกษาก็ได้มีมีโอกาสที่จะใช้ความรู้นะที่ร่ำเรียนมานะประกอบกับ ครูบาอาจารย์ด้วยทำงานร่วมกัน นะฮะสามารถที่จะสร้างเขาเรียกอะไรนะจินตนาการหรือวิธีคิด เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของกระทงแต่ละปีซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากนั้นเราก็มีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ด้วยนะครับและออกแบบสิ่งแวดล้อมเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้ผมถือว่านอกเหนือจากความสามัคคีก็คือนักศึกษาและบุคลากรเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาและความสามารถที่เขามีอยู่ มาสร้างสรรค์ประโยชน์ก็เหมือนกับการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ นะเหมือนกับสิ่งที่เราพูดว่างานหนักไม่เคยฆ่าคนอันนี้มันก็มาประกอบกันให้หมดนะผมเห็นเขานั่งทำงานแล้วก็ เป็นที่ประทับใจฮะได้รับความช่วยเหลือจากรุ่นพี่จากศิษย์เก่าจากภาครัฐเอกชนมากมายเลย นะโดยเฉพาะเรื่องค่าอาหารค่าสวัสดิการความเป็นอยู่ต่างๆนะครับ ผมก็บอกนักศึกษานะว่าเอ๊ะที่พวกเราทำกันเนี่ยเรียนจากชั้นเรียนไป เสร็จแล้วก็เอามาทำนั่งทำกันโอ้โหมากมายเนี่ยแล้วเขียนกันบ้างหรือเปล่า นะตอนนี้เขากำลังเริ่มทำแล้วผมบอกผมก็รู้นะคนเราเนี่ยเวลานั่งทำงานหนักๆเนี่ยให้มาเขียนด้วยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยผมก็บอกให้ใช้นักเขียนเนี่ยเขาเขาเป็นมืออาชีพเขามี ถ้าเราไม่เขียนไว้เนี่ยนะครับ อองค์ความรู้เหล่านี้มันก็จะมันเหมือนกับไม่เป็นรูปธรรมนะผมอยากให้เขียนเป็นรูปเป็นเล่มขึ้นมานะครับเอาพูดกันตรงๆเลยบอกบอกว่าเขียนออกมาจากปฏิบัติจริงๆนะให้แยกออกมาจากทุกส่วนทุกส่วนทุกส่วนแล้วเสร็จแล้วก็เอามาต่อเชื่อมกันจนกระทั่งเป็นกระทงใหญ่เนี่ยเขามีวิธีคิดวิธีทำอย่างไร ซึ่งน้อยมากที่คนข้างนอกจะรู้นะครับอันนี้ทางทางศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเขาก็รับ นะจะดำเนินการในสิ่งเหล่านี้เก็บเก็บไว้เป็นคุณค่าเก็บไว้ในหอศิลป์หรือว่าในพิพิธภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ผมว่าจะมีคุณค่ามหาศาลให้กับ รุ่นน้องหรือรุ่นลูกรุ่นหลาน นะในช่วงต่อๆไปอันนี้ก็ คือสิ่งที่ได้ไปพบไปเห็นนะครับน่าประทับใจฮะใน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 ความรักความสามัคคีการใช้ความรู้ความสามารถ ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัติ ของนักศึกษาแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราด้วย
ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งนโยบายของการพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการ ทบทวนนโยบายของการพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยเป็นอย่างไรบ้างครับผลสรุปแล้ว
ครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรรีทรีตนะ
ครับ
หลายคนเขาบอกอาจารย์รีทรีตนี่แปลว่าถดถอยอันนั้นแต่มันเป็นภาษาที่เขาใช้กัน
ครับ
นะการทบทวนนโยบายของสภาเนี่ย ในในปีหนึ่งปีหนึ่งแม่โจ้เราก็จะทำอยู่สองครั้ง นั่นก็คือเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะบางทีก็เรื่องพัฒนาบุคลากรไหมเรื่องการพัฒนาเชิงวิชาการไหมเรื่องการสู่ความเป็นนานาชาติไหมหรือว่าเรื่องการพัฒนาทรัพย์สินอะไรพวกนี้ฮะที่เราคิดว่าเป็นนโยบายที่สำคัญเป็นเรื่องสำคัญ นะถ้าหากว่าเราพัฒนาไประยะหนึ่งนะฮะแล้วเราคิดว่าเราต้องการระดมความคิดเห็นเนี่ยเราก็จะมาทำรีทรีตเราเรียกรีทรีตการทบทวนนโยบาย ซึ่ง ผมเห็นด้วยนะครับการทบทวนนโยบายนอกเหนือจากการที่เราจะมานั่งระดมมันสมองอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะเราก็จะรู้ว่าอะไรคือข้อบกพร่องอะไรคือจุดแข็งอะไรคือจุดอ่อนอะไรคือสิ่งที่ควรพัฒนาอะไรคือสิ่งที่ควรจะชะลอหรือหยุดอะไรประเภทนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็มีส่วนที่ทำให้เกิดมีส่วนร่วมเพราะเรารีทรีตทีหนึ่งเนี่ย แกนกลางก็คือสภามหาวิทยาลัยเป็นองค์กรสูงสุดนะที่ดูแลนโยบายมีผู้บริหารมีครูบาอาจารย์มีคณะบดีทุกคณะนะครับที่เกี่ยวข้องมีสภาคณาจารย์แต่ที่สำคัญคือเรามี การปกครองท้องถิ่นนะมีเทศบาลมีอะไรต่างเข้ามานั่งอยู่ด้วยมีกรรมการส่งเสริมมีกรรมการภาคประชาชนมีสื่อมวลชนเพราะนั้นก็หมายถึงว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเกือบทั้งหมดก็จะมานั่งมาให้ข้อเสนอเสนอแนะอะไรต่างเราก็จะได้มุมมองทั้งผู้ที่ทำงานเองนะผู้ที่ให้นโยบายผู้ที่บริหารและก็มุมมองจากคนภายนอกทั้งภาครัฐเอกชนว่าแม่โจ้เรามาถูกทางหรือไม่อย่างไรนะได้ข้อเสนอแนะได้มีการส่วนร่วมช่วยกันพัฒนา สำหรับในปีนี้นะครับผมก็เรื่องสำคัญขนาดนี้คือเรื่องของอาเซียน ผมก็เลยเสนอให้สภามหาวิทยาลัยเนี่ยจัดทำการทบทวนนโยบายเกี่ยวกับเรื่องความไปสู่นานาชาติ นะก็คงจะเป็นเรื่องที่เยอะมากครับ